สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ วันนี้ก็มาเดินเล่นเนาะ เออแต่ว่ายามเย็นก็ยังไม่เย็นนะเออ ก็ตอนนี้มันเป็นเวลาช่วงประมาณบ่ายบ่ายสามครึ่งนะครับ พอดีว่าผมเดินออกมาเนาะ ก็คือแบบเรานอนดู YouTube อะไรไปเงี้ยนะ คือแบบมันก็เออเบื่อเบื่อก็เลยออกมาดูออกมายืนนอกบ้าน อ่ะมาสูดอากาศสักหน่อยนะ นะก็มาถ่ายอย่างนี้ให้ดูเหมือนเดิมนะครับ นะก็มาสูดอากาศบรรยากาศนอกบ้านก็นี่ ไอ้โจ๊กมันออกมานะมันทำท่ามันอยากออกก็เลย เออพามันออกมานะครับ พามันออกมานะ แล้วผมก็เห็นบรรยากาศมันเป็นอย่างแบบนี้เนาะเออเหมือนฝนจะตกก็เออ มามาไปมาเผื่อ ยังไงเผื่อแบบ เออเรา เราจะไม่ได้มาตอนเย็นอะมาถ้าฝนมาตกนะครับเพราะว่าฝนไม่ได้ตกมา ผมไม่ได้ตกแบบถ้าตกขึ้นคือชื่อว่าตกก็คือตกเนาะคือ ไม่ได้ตกมาเท่าไหร่วะ ห้าหกวันได้แล้วนะเกือบอาทิตย์แล้วนะ ก็หากภาพไม่ชัดยังไงก็ขอขออภัยด้วยนะครับนะพอดีผมใช้โทรศัพท์ Oppo เอ ห้าสี่ เนาะเครื่องเก่านะในการถ่ายทำนะครับ นะ ก็มามากับไอ้โจ้นี่แหละนะ โจก็ยืน นี่ผมลืมไว้ไหนนะปกติ ปกติต้องถ่ายลงที่ช่องรองเนาะช่อง วี สอง นะครับก็ไม่เป็นไรนะ ลงช่องไหนก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละนะ มันเป็นช่วงของผมเองนะ ถ้าลืมก็ <laughs> ไม่ได้ลงถ้าไม่ลืมก็ถึงได้ลงนะ โอ้ทางนู้นฝนน่าจะตกกันนะขาวโพลนเลยอ่ะ โอ้ดูจากทรงก็เย็นสงสัย ห้าโมงเย็นเนี่ยสงสัยคงได้เอาเจ้า เชฟตาหวานไปส่งแม่แน่ๆเลยเนี่ยนะ อาจจะได้เอาตาหวานไปส่งแม่ไปทำงาน มันอยู่ที่ว่า มันจะมาหนักหรือมาเบานะ แต่ผมคิดว่าบรรยากาศอย่างเงี้ยต้องมาหนัก ถ้าไม่หนักก็แสดงว่ามันต้องแบบ โดนพัด ไปที่อื่นนะเออ โจนจะไปทางไหนเนาะนะ มามา ถ้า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 ไม่ค่ำอ่ะ เอฟ ซี ผมไม่อยากเข้าไปที่เขาหรอกนะเพราะตอนค่ำอ่ะเออเขาเขาไม่น่ามาแล้วแหละนะ นี่อันนี้ก็รอยเข้ามาซ่อมแล้วนี่ต้นมันที่ตายนะ แต่ผมที่ผมเดินเข้าไปเมื่อวานก็ ตรงฝั่งเนี้ย ยังไม่ได้ซ่อมนะ มีมีต้นที่ตายอยู่ นะวันนี้ก็ได้คลิปเนาะลงที่ช่อง วี สอง นะครับ ทั้งคลิป ฝายแล้วก็คลิปเดินเล่นนะวันนี้ผมตื่นสายหน่อยก็เลยไปถ่ายสายนะ ไปถ่ายตอนเท่าไหร่เจ็ด หกโมงหกโมงกว่าดิเออหกโมงกว่า หกโมงหกโมงครึ่งได้นะ ไปถ่ายตอนหกโมงครึ่ง กลับมานี่ก็ทำทำงานบ้านแป๊บนึงแล้วก็ ถ่ายต่อเลยนะถ่าย ถ่ายก็มาเดินถ่ายคลิปเดินเล่นต่อนะ วันนี้เขาเปิดหอกระจายข่าวไวผมก็คิดว่าแม่งเจ็ดโมงที่ไหนได้ เขาเปิดเพราะน่าจะเปิดตอนประมาณหกโมงห้าสิบห้าเออ เพราะว่าตอนผมจบคลิปเดินออกไปแล้วนะตอนถ่ายช่อง วี สอง อ่ะเมื่อเช้าเอ้าหกโมงห้าสิบแปดเองนะ อ่ะก็ ว่างๆเนาะก็พาไอ้โจ้มาเดินเล่นไปนะเผื่อ ไม่ว่างเนาะไม่ว่างก็ไม่ได้พามันมานะครับ โอ้บางครั้งก็สองอาทิตย์สามอาทิตย์นะที่ไอ้โจ้ไม่ได้มาเลยทั้งครั้งตอนเช้าและตอนเย็นนะ บางครั้งก็อาจจะตอนเช้าบางครั้งก็อาจจะตอนเย็นเนาะ ถ้าเป็นช่วงนี้ก็ได้อยู่นะตอนเช้าตอนเย็นนะครับ แต่ผมว่าเอ้ยเวลานอนผมแม่งเคลื่อนไวไปหน่อยนะ นี่เมื่อคืนเนี่ย ผมคิดว่าผมจะหลับแล้วไม่ไม่หลับ ไม่หลับตอนไหนวะ ห้าทุ่มครึ่งมั้งหลังจากนั้นก็หลับไปแล้วนะ วันนี้ตื่นมาก็เกือบเกือบหกโมงแล้วนะ เนี่ย นักเรียนเพิ่งจะเลิกเรียนนะ โอ้ยโอ้ยจามอีกแล้ว สงสัยน่าจะแพ้อากาศเลยสิ ครูประกาศแล้วนักเรียนเพิ่งจะเลิกเรียนนะ เออที่อย่างนี้มันก็แปลกเนาะใช่ไหม ตรงนู้นมาแคบตรงนู้นแคบพอมาช่วงเนี้ยมันกว้างแล้วก็ไปบีบข้างหน้าก็บีบยาวเลยมันกว้างแค่ช่วงเนี้ย นะ เนี่ยผมบอกเลยต้นสะเดาพวกเนี้ยถ้า ถ้าไม่ล้มมันรถผ่านไม่ได้นะ ต้องล้มมันไปเนี่ย นะเวลามันเล็กเนี่ยเราล้มมันได้พอมันโตขึ้น นะ เดี๋ยวคนจะว่าแต่คนมาดันแต่ว่าแต่คนมาดันเลยครับนะยันเลยถีบเลย รถเอาคุณเอารถยนต์มาชนแม่งรถมันยังพังก่อนต้นสะเดาอีกนะ คิดว่าถ้าต้นสะเดาพวกนี้โตรถจะผ่านยังไงเออ เอ้ยไอ้โจเขาไปไหนนะ เอ้ยโจมันลืมถิ่นมั้ง นะ อ่ะ ก็มาอยู่ตรงจุดที่เคยถ่ายทุกวันนะ ก็ถ่ายให้ดูตรงนู้นเนาะเออ ใช่ไหมวะ นี่นี่นี่พอนะ นี่มันเป็นเขาอีกลูกนึง นะผมก็ชอบนะมันสวยดีนะ เดี๋ยวซูมกลับก่อน แม่ผมต้องเอ็นไปเยอะถ้าจะ เอฟ ซี เห็นน่ะเนี่ยใบต้นยูมันบังผมเอ็นไปผมก็จะตกไปข้างล่างนะ ต้นยูเนี่ยผมพิงได้เนี่ยไม่ไว้ใจเลยเนี่ยแม่งหักมาผมร่วงไปอีก นะ เออ วันนี้ก็วันที่อะไรวันที่ห้าเนาะเออ ก็เหลืออีกเท่าไหร่หนึ่งหนึ่งเดือนนะ หนึ่งเดือนที่จะได้ไปงานมิดไนท์นะ วันนี้ผมก็ไปสืบดูข่าวเอ้ยเขายังไงแบบไหนมีใครโพสต์อะไรไหม ก็ยังไม่มีนะมีแต่สองสามเจ้าเหมือนเดิมที่เขา เคยโพสต์ไว้นะ อย่างอีก อีกโพสต์หนึ่งก็ที่เขาโพสต์ไว้บอกวันที่หกนะ นึกในใจวันที่หกจะไปกับใครวะเออ นึกในใจวันที่หก ถ้าจัดก็จัดจากกลุ่มเขาอะผมว่านะ ถ้าวันที่หกเนี่ย ผมเชื่อเลยคนส่วนใหญ่อะมาไม่ได้นะ เพราะว่าอะไรนะเพราะว่าเออ อ่าอย่างที่ผมเคยบอกอะ ทำไมต้องเป็นวันเสาร์ อ่ะถ้าศุกร์เป็นไงอาทิตย์เป็นไงเดี๋ยวผมจะบอกนะ เริ่มในวันศุกร์ก่อนวันศุกร์เนี่ยนะ งานมิดไนท์เมียงคืนใช่ไหมเป็นวันศุกร์ ไอ เอฟ ซี ก็ลองคิดดูว่าถ้าคนมา เขาก็ต้องรีบกลับไปนอนเพราะวันเสาร์เขาทำงานนะเขาเขาเขาทำงานนะครับนะ เออเขาจะอยู่ได้นานสักเท่าไหร่อ่ะเออนะ อ่ะแล้วถ้าเป็นวันอาทิตย์ล่ะวันอาทิตย์ โอ้โหได้ไปก็จริงแต่เสือกไปตอนกลางคืน เขาก็ต้องรีบกลับมานอนนะเพื่อที่ว่าวันจันทร์ <laughs> จะได้ไปทำงานเออใช่ไหม ไม่ต่างเลย นะ ไอ้โจมไปทางนั้นคนเดียวแล้วเขาก็ไล่มันตรงนั้น ไปมั่วเลยรอบเนี้ย โอ้ยโจมทำไมมันกล้าไปวะ นะมันไม่เหมือนวันเสาร์ใช่ไหม เอฟ ซี เพราะว่าถ้าเป็นวันเสาร์เนี่ยนะ จะเป็นวันเสาร์เอ้าโอ้เลิกคนเขายังไงคนที่เขาพร้อมเขาก็มา อ่ะแล้วพอวันเสาร์คนที่เขาไม่ได้เข้ากะใช่ไหมเออเขาก็อ่ะ ยังไงก็ เลิกงาน ก็มากันนะบางคนก็มาจากต่างจังหวัดก็ลางานมาเออว่าวันเดียวเป็นอะไรเออ ลางานมาปั๊บนะ แล้วก็มาเอ้ยบางคนเลิกงานมาเอ้ยอยู่ยาวๆเลยเนี่ยอยู่บางคนอยู่ยันเช้าเห็นไหมอยู่ยันเช้าอะ อยู่ยันเช้าก็อยู่ได้เออ วันอาทิตย์เช้าอาทิตย์ไงก็นอนครับนอนแล้วก็นอนยาวไปเลยนะ มันก็ตื่นมากินข้าวแล้วก็นอนยาวไปเลยนะวันจันทร์ก็ทำงานปกตินะ วันอาทิตย์ก็เป็นวันพักใช่ไหม เออ วันเสาร์ก็เอ้ยทำงานมาเหนื่อยแล้วนะ ก็ไปนั่งผ่อนคลายไปดูรถซิ่งไปดูรถแต่งสวยๆนะ ดูรถแต่งสวยแต่งซิ่งก็ดูมันชมบรรยากาศไปเออ ทำงานเต็มที่ก็ได้ชมหน่อยนะร่างกายยังไม่ได้พักอะแค่ไปเห็นด้วยตาก็ดีใจแล้วใช่ไหม เออพอ ใกล้ๆเช้าก็กลับบ้านกันเข้าไปนอนเพราะวันอาทิตย์ไม่ได้ทำอะไรนี่เออ เพราะที่ผมไปอ่ะนะ จะเป็นวันเสาร์ซะส่วนใหญ่ ตอนแรกผมก็ไม่ได้สังเกตนะว่าทำไมต้องเป็นวันเสาร์วะ คราวนี้ก็มีพี่คนหนึ่งนะเขาก็ไปถ่ายเหมือนกันนั่นแหละ เขาก็บอกว่าเอองานเนี่ยเขาจะจัด ทุกๆวันเสาร์นะ ทุกๆวันเสาร์นะงานมิดไนท์เนี่ย ก็เลยเออ แล้วก็เลยเออจำแกเออแกก็พูดมีเหตุผลของแกก็เลยเออจำไว้เออคงต้องเป็นวันเสาร์นี่หว่า นะ ก็เลย จำติดจำติดสมองไว้เลยอะนะเพราะว่า อย่างปีที่แล้วเนี่ย วันเสาร์อ่ะมันตรงกับวันที่หกไงแต่วันปีเนี้ยเสาร์วันเอ้ยวันวันที่หกอ่ะมันตรงกับวันอาทิตย์ ผมว่าถ้าเจ้าเนี้ยโพสต์อ่ะถ้าถ้าวันที่หกใช่ไหมมันจะตรงกับวันอาทิตย์แล้วใครจะไปถ้าไปก็มีแต่กลุ่มคุณนั่นแหละนะกลุ่มอื่นเขาไม่ไปด้วยหรอกนะ ยิ่งคนน้ำแบบระดับประเทศอ่ะเขาไม่มาคุณหรอกนะเขาต้องทำงานนะ เขาไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นหรอกนะ บางคนที่ทำงานก็ดีหน่อยเขาก็ลาได้นะ ถ้าบางคนอ่ะเขาลาไม่ได้ก็ก็ไม่ได้มานะ เป็นวันเสาร์เนี่ยเออมันกำลัง work เลยนะ คราวนี้ต้อง คราวนี้ก็ต้องรอดูนะว่าตัวเองจะได้นอนตอนไหนตื่นตอนไหนนะ ผมสันนิษฐานเลยถ้าช่วงช่วงนี้มันยังช่วงต้นต้นเดือนใช่ไหม ได้อีกสักพักผมก็จะมานอนกลางวัน ผมจะมานอนกลางวัน อยู่ที่ว่าผมจะนอนกลางวันนานเมื่อไหร่เอ้ยนานเท่าไหร่นะ ถ้านอนกลางวันปั๊บ เราก็ต้องไปนอนกลางคืนเดี๋ยวอยู่ที่ว่าตัวเองอ่ะจะมานอนกลางคืนช่วงไหนนะ ถ้าเร็วๆผมบอกเลยช่วงที่ผมไปงาน midnight มีสิทธิ์ที่ว่า กลางวันเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ดิ ช่วงงาน midnight อ่ะมันจะเป็นช่วงกลางวันที่ผมนอน นะ หรือไม่นั้นก็นอนนอนกลางคืนไง กลางวันไปเงี้ย แต่ไหมเดี๋ยวก่อนเนาะตอนร่างกายเรายังวัยรุ่นวัยรุ่นเนี่ยก็เคยนะ ตอนนั้นจำได้จะไปงาน meeting เนี่ย meeting กลุ่มเชฟตาหวาน จำได้เลยตอนนั้นก็เป็นอะไรอ่ะช่วงที่ เขาเรียกนะต้อง อ่าวันอาทิตย์ใช่ไหมเขาต้องกลับมาเลือกตั้งไอ้นี่เออะไรนะอ่าอบตนะเลือกตั้งอบตเนาะ แล้วคราวนี้อ่าผมก็ ตอนนั้นอ่ะผมก็นอนนอนไม่ไม่หลับเว้ย นอนยังไงก็ไม่หลับ ไม่หลับเลย จน ก็เลยตัดสินใจเอ้ยไปแม่งเลยออกไปแม่งประมาณตอนตอนเที่ยงอ่ะ ไปถึงนั่นก็ประมาณบ่ายสอง ก็ไปหานอนเล่นตามบางทรงบางแสนอ่ะตามปั๊มตาม เอออะไรอ่ะเอ่อ สะพานใหม่นอนไปเรื่อย รอบสุดท้ายก็ไป นอนตรงปั๊มอะไรไม่รู้ ปั๊มที่ว่ามันจะขึ้นไปทางไอ้เนี่ยเขาเรียกนะอ่าผมนึกออกอยู่แต่ว่าผมติดอ่างไอ้เนี่ยไอ้อะไรวะอ่า พัดอะไรนะอ่า พัทยาเออ จะไปพัทยา แต่ว่าช่วงกลางๆก่อนจะถึงพัทยามันเป็นไอ้นี่เขาเรียกนะเกาะลอยทางที่จะเข้าไปเกาะลอยก่อนแต่ผมไปไม่ถึงไอ้เกาะลอยอะไรนั่นหรอกนะ เออยังไม่ถึงหรอกก็ ก็คือไปนอนไปนอนพัก ติดเครื่องปั่นแอร์นอนนอนก็คือไปนอนพยายามหลบไม่ไม่ไปจอดใกล้รถคนไม่พยายามไปจอดใกล้คนนะ เราก็เกรงใจเขาเพราะเราติดเครื่องไง คราวนี้นอนยังไงก็ไม่หลับหรอกนะไอ้โจมาแล้วไอ้โจอยู่นู่นแล้ว เอฟ ซี นะ นะยังไงมันก็ไม่หลับหรอก ก็เลย อยู่อย่างนั้นแหละจน อ่ากลุ่มเขาเริ่มพบว่าเออเริ่มเริ่มมาแล้วอะไรเงี้ยก็เลยมาจอดรถก็เลยไปนั่งเล่นกับเขานะ ไปนั่งเล่นกับกลุ่มก็ meeting คุยกัน meeting สัพเพเหระกันไปนะ ก็ช่วงประมาณตีหนึ่งครึ่งเขาก็แยกย้ายกัน ตีหนึ่งครึ่งหรือตีหนึ่งนี่แหละเออเขาก็แยกย้ายกันนะ คราวนี้ผมก็กลับ ไม่ได้กลับบ้านนะกลับไปหาน้าเลยเพราะว่า วันอาทิตย์เนี่ยผมต้อง เออวันอาทิตย์เลือกตั้งอบตใช่ไหมผมก็ต้อง รับน้าผมมานะ ผมไปถึงห้องน้าผมประมาณตอนไหนว่าประมาณตี ตีสามประมาณตีสาม ประมาณตีสาม ตอนนี้ผมก็ถึงแล้วผมก็นอน ประมาณหกโมงมั้งน้าปลุกมาบอกเออเรียกผมให้ไปเออไปก็แกก็ออกแต่เช้าอ่ะเพราะผมไปถึงนั่นตีสาม เดี๋ยวคือไอ้ที่ผมเล่าเนี่ยผมยังไม่ได้นอนเลยนะก็คือไปถึงห้องน้าผมผมนอนไปแค่สามชั่วโมงเอง แล้วผมก็นอนฮะ แล้วคราวนี้ นะ เลือกตั้งแล้วก็เออก็มานอนเล่นก็ไม่หลับอีกนะ มีรถมา มาเอามาต่อครับนะ อันนี้ก็ เลือกตั้งเสร็จก็นอนกันใช่ไหมพอนอนเสร็จปั๊บผมก็ ยังไง อ่า ก็ตอนแรกก็จะกลับมากลับมาบ้านแล้วนี่แหละโอ้โหตอนนั้นอีหลานตัวเองไม่เรียกพี่ไอ้ พี่ไอ้พาแม่พาแม่ไปเลือกตั้งมั่งเอ้าอะไรวะ ต้องพาไปอีกโอ้ย ไปก็ไปไม่พร้อมกันเว้ยไปกัน ไปกันแบบสองสามคนอะแต่ว่าไปคนละเที่ยวอะเออ ผมก็วิ่งรถให้นั่นแหละเออสาม ถ้าไม่รวมไม่รวมกับตัวเองนะประมาณสองสามครั้งอะ เออก็จำไม่ค่อยได้แล้วแหละ ผมก็ต้องวิ่งรถพาเข้าไปแต่ก็ไม่ไกลหรอกนะ ไม่กี่ร้อยเมตรหรอกนะครับ พาไปก็พาไปแล้วก็เออพามา จนได้เวลาก็เข้าไปนอน กำลังจะหลับละ เดี๋ยวหลับเอาแรงไงเพราะน้าเขาจะกลับตอนเย็น นะน้าก็ไปเล่นกับตาพา น้องไปเล่นกับตาอยู่บ้านที่เคยอยู่นี่แหละ ที่เขาให้เฝ้า หลานตัวเวนมาเรียกพี่ไอ้ เออ มันก็มันก็เรียกเออน้องอยู่ไหนคือลูกของน้าผมอ่ะ มึงใจมึงจะมาเรียกกูทำไมเว้ย นะ เออ มาเรียกกูทำไมกูกำลังจะจะหลับจะนอนก็ไม่ได้นอนอีกนะ คราวนี้ก็เลย น้าเลยบอกเออให้ให้ไปนอนกับน้าเลย ก็เดี๋ยวเช้าค่อยกลับ ก็คือวันจันทร์ผมค่อยกลับ ก็เลยบอกตาตาว่าเอ้าจะไปทำไมจะไปทำไมบอกเอ้าก็ยังไม่ได้นอนเลยพาบอกเออเออไปไปไป ก็ไป ก็ไปนอนกับน้าเลยคืนนั้นนอนยาว แล้วก็พอตื่น ตื่นก็สายๆหรือเท่าไหร่ก็กลับมาผมก็กลับมาบ้านปกตินะ นึกในใจแม่งเอ้ยวะ เออแต่ตอนนั้นอ่ะผม ไม่ไม่นอนก็ไม่เป็นไรนะ อืม ตึงๆ ก็ ไม่ไม่ไม่เป็นไรแต่หลังๆนี่อายุเริ่มเยอะนี่คือแบบไม่ได้วะตอนนั้นจำได้เนาะ เวลานอนเราไม่เหมาะเจาะใช่ไหมแล้วที่ว่าไปเลือกที่ว่าไปใส่ไฟตัดหมอกอะไปหาเพื่อนน้องใช่ไหมแล้วผมขับรถมาตอนค่ำๆมาคนเดียว หัวค่ำแล้วแหละเออ โอ้ เอฟ ซี เอ้ย เหมือนตึงๆเหมือนจะง่วงๆอ่ะนะ เหมือนง่วงๆผมก็ไม่รู้ทำไงเว้ยนะ เอามือตบแก้มตบแก้มตบหน้าตัวเองไปเรื่อยๆ ก็ตบแม่งตั้งแต่อะไรนะเอเขาเรียกช่วงไหนวะ บ่อทองเนาะใช่ไหมบ่อทองชลบุรี บ่อทอง ตบจากอำเภอบ่อทองอ่ะ มาจนถึง มาจนถึงอำเภอตัวเองอ่ะนะ พอพอมาถึงตัวเองแม่งเสือกไม่ง่วงแล้วก็เลยขับรถมาเรื่อยๆก็เลยมาเอาของไปให้พ่อแม่เพื่อนรุ่นน้องเขาเพราะเขาฝากเพราะเพื่อนผมมาฝากลำโพงกลับมานะลำโพงบลูทูธ ก็เลยเอามาให้เออแล้วก็ การนั้นก็ยังบอกเออเดี๋ยวผมเข้ามาเล่นกับเดี๋ยวผมเข้ามาเล่นด้วยโอ้โหจะมีหน้านะ เอฟ ซี ผมยังมีหน้าไปบอกพ่อเขาว่าเออจะไปนั่งเล่นด้วยพอเอารถมาเก็บก็ ก็ไปนั่งเล่นกับเขานะไปนั่งเล่นได้ประมาณชั่วโมงนึงไม่ไหวเว้ยกลับมานอนเลย นะกลับมานอน ก็นอนไป หลับเลยเนี่ยไม่รู้ตื่นกี่โมงลืมแล้วนะ แล้วหลังจากนั้นนะหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ไปบ้านเพื่อนรุ่นน้องเลย นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าคิดว่าเฮ้ยตัวเองเปลี่ยนเวลานอนไม่ สมองมันมันไม่ยอมเปลี่ยนให้ดิ อีกวันหนึ่งใช่ไหมมานอนเอาตอนประมาณบ่ายสามช่วงวันนั้นหลังจากนั้นแม่หยุด ผมก็นอนบ่ายสามบ่ายสี่บ่ายสามบ่ายสี่จนโอ้ เกือบอาทิตย์อาทิตย์กว่ามั้งถึงจะ ถึงเวลานอนจะเปลี่ยนอีกนะ เนี่ยช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ไปนั่งเล่นบ้านเขานะ ตั้งแต่หลังวันที่หนึ่งมาเนี่ยเวลานอนผมเคลื่อน แต่ก็ช่วงวันก็มีอยู่นะเอามะนาวไปให้เขา นะ ตาบ้านข้างๆเขามาเก็บมะนาวแต่รอบนี้เขาไม่ได้ให้ตังค์หรอกโอ้เก็บมะนาวไปถุงเบ้อเร่อเลย ผมก็ก็วันนี้ผมก็เดินไปดูอีกเฮ้ยมะนาวมีเหลือไหมเนาะจะเก็บไว้ให้แม่ โอ้ยมีก็คิดว่าแกเก็บไปเต็มถุงแกเห็นแต่บอกพูดอะไรสองสามครั้งบอกโอ้ยมะนาวหล่นเต็มเลย ผมก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจเฉยๆนะ คราวนี้ก็เลย คราวนี้ก็เลยเดินไปดูดิ ผมเห็นแต่แกถือไปเต็มถุงคิดว่าแต่มันแม่งหมดแล้วผมก็เลยเก็บแล้วก็เอามาให้แม่ดู คราวนี้แม่ผมบอกแม่เออเดี๋ยว เดี๋ยวแบ่งให้หนูมั่งเด้อเดี๋ยวจะ เออเอาไปให้บ้านเอาไปให้เพื่อนก็คือเอาไปให้บ้านเพื่อนรุ่นน้องเขานี่แหละก็เอาไปให้มาแล้วนะตอนเที่ยง แล้วผมก็กลับมา ทีนี้ผมก็เดินไปรอบไปเด็ดเอากับต้นด้วยอะไรด้วย เอายัดใส่บ่อสปาว่าถ้าตอนเย็นเดี๋ยวเขาเข้าสวนเดี๋ยว เดี๋ยวเอามาใส่แช่ตู้เย็นไว้นะ ว่าพ่อเพื่อนบอกว่าอะไรนะ บอกว่าอะไรนะพรุ่งนี้เขาจะ อะไรนะหักหน่อเหรอเออได้ยินอะไรเนี่ย ประมาณนี้แหละ นึกในใจเขาจะอยู่บ้านหมดวะเนี่ย ก็เลย เนี่ยอย่าไปส่งแม่ตอนเย็นจะดูก่อนว่าเขาอยู่ไหมถ้าเขาไม่อยู่ก็เก็บไปก่อน เดี๋ยวถ้าวันไหนเขาเขาอยู่ไม่เที่ยงก็เย็นเดี๋ยวผมจะเอาไปให้เขาอีกรอบก็ได้นะ เพราะของเพิ่งเก็บมันอาจจะอยู่ได้นานอยู่ แต่ถ้าเกินสองอาทิตย์ก็ไม่ไหวนะ มันก็คงเป็นไปไม่ถึงว่าที่จะไม่เจอเขาสองอาทิตย์นะนอกจากจะเขาจะไปชลบุรีนั่นแหละนะ รอบที่เรามาเก็บไม่ได้ไม่กี่ลูกมั้งขาดทุนมั้งอะนะ เขาก็ให้ตังค์ผมยี่สิบมั่ง มีรอบมันมันก็ให้ห้าสิบบาทนะ เขาเก็บไปแต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกนะ แต่เราก็นึกถึงว่าเออเวลาเราเรียกเขามาช่วยตีงูอะไรอย่างงี้เนาะเออ ที่จริงมะนาวบ้านผมมีสองต้นอีกต้นนึงอ่ะโอ้กำลังออกลูกปกติเลยมันอยู่ในกระถางนี่อยู่ดีมันตาย ก็เลย ทำอะไรไม่ได้นะ ก็เลยต้องปล่อยมันไปนะ อันนี้ก็คือตอนแรกไอ้ต้นเนี่ยที่ว่าเนี่ยก็คือเมื่อก่อนมันอยู่ในกระถางคราวนี้มันไม่ยอมโตแต่ว่าต้นมะนาวเนี่ยเขาบอกว่าต้องให้ปลูกในกระถางเท่านั้น เออคราวนี้ตายผมว่าเออมันไม่โตมันก็ไม่โต อีกต้นนึงก็มาพร้อมกันไอ้ต้นนึงมันได้กินลูกต้นยังไม่กินก็เลยไปลง พอสรุปปั๊บแม่งโตเลยเขาเนี่ย ก็คิดแต่ว่าเนาะตายายเขามีให้ขนาดนี้นะเพราะว่า มะนาวทุกวันนี้ไปซื้อตลาดนัดเท่าไหร่ยี่สิบบาทได้กี่ลูกอ่ะเอออันนี้เรามีของเรากินเองแต่บ้านผมไม่ค่อยได้ทำกับข้าวสักเท่าไหร่ นะก็มันก็จะเหลือๆแหละก็เออก็ไม่เป็นไรนะ เราปลูกไปมันยังไม่ตายก็อยู่งั้นนะแล้วก็เออไปแบ่งให้ เพื่อนให้ฝูงนะ เอามาให้บ้านส่วนใหญ่ผมก็จะแบ่งให้เพื่อนบ้านเพื่อนลูกน้องผมแหละนะเพราะว่า ตอนเราลำบากเนาะแม่เราไม่มี ไม่มีโอเนี่ยข้าวก็แทบจะไม่มีกินคือข้าวมีกินอยู่แล้ว นะแต่ว่ากับข้าวแทบจะไม่มี นะก็ช่วงที่ว่าผมเคยได้ฟังไอ้ที่ว่ารถรถฟินผมจะโดนยึดนั่นแหละ เกิดผมก็ไปอาศัยกินข้าวบ้านเพื่อนลูกน้องผมทุกวันทุกวันไม่ว่าเพื่อนจะอยู่ไม่อยู่ก็เหอะนะ เราคิดถึงจุดนั้นเนี่ยเราก็ไปอยู่ไปกินบ้านเขาอ่ะเออ ก็ แม้ว่าเพื่อนก็จะอยู่ไม่อยู่เพราะว่าที่บ้านเขาก็ดีเขาก็ต้อนรับเราอยู่แล้วนะ ก็เลยเออไปแบ่งให้เขามั่งนะ ไปแบ่งให้เขากินนะ บางครั้ง เอฟ ซี ก็จะงงเอ้าไม่แบ่งให้ญาติพี่น้องเหรอโอ้ยญาติพี่น้องตอนลำบากแทบไม่มีใครเห็นหัวเลย นะ เฉยกันหมดนะเออ เอาง่ายครับคือผมผมไม่ได้ไปกินข้าวบ้านเขาอ่ะเออ อันนี้เขาก็เรียกกินมั่งบางครั้งถ้าเขา อะไรอ่ะถ้าเขาทำอะไรกินกันแบบใหญ่ๆเงี้ยเขาก็โทรเรียกให้ผมไปกินนะเออเขาก็ดีเงี้ยแหละพ่อเพื่อนอ่ะ แม่เพื่อนเขาก็โทรเรียกไปกินบางครั้งเพื่อนก็โทรเรียกไปกินเงี้ย เออ ผมก็เลยเออไอ้แบ่งเขาเนาะเพราะว่ามะนาวอ่ะจำเป็นนะบางบ้านน่ะ ที่มาบ้านทำกับข้าวบ่อยๆโอ้ไปซื้อทีก็เท่าไหร่สิ เท่าไหร่นะยี่สิบบาทได้กี่ลูกอ่ะผมไม่รู้ทุกวันเลยผมไม่เคยซื้อมะนาวนะ ก็สำหรับคนรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะ อ่ะครับ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับนะไปแล้วครับสวัสดีครับ